สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชม 1 คันนะครับสำหรับใครกำลังหารถเอาไว้ใช้งานนะครับ มาชมคันนี้ดูนะครับ สภาพดีประวัติดีสีสวยนะครับ คันนี้ก็คือ Honda Accord นะครับ ปี 2002 นะครับ เครื่อง 2.3 ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้เบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ใครหาไว้ไปดูไปทดลองขับได้ครับ รถอยู่ลำลูกกานะครับ คันนี้เปิดมาที่ 69,000 บาทนะครับ ได้แบบนี้ไปเลยนะครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ใครสนใจและชื่นชอบ Accord ก็ลองมาชมกันดูนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับใน Accord Fanpage Facebook นะครับ มีคนที่ใช้งานอยู่จริงมาแบ่งปันประสบการณ์ช่างเก่งๆ อะไรถูกๆ เข้าไปเรียนรู้ศึกษาได้เลยครับสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นนิยมและก็ราคาแพงนะครับ ตอนออกมาใหม่ๆ ตอนนี้ขาย 69,000 ลองชมไปทดลองขับไปเจรจาต่อรองกันดูนะครับสำหรับใครที่อยู่ไกลๆนะครับ ก็โทรสอบถาม ถ้าพร้อมจบจริงให้เขาขับส่งได้นะครับ คนนี้ก็ไว้ใจได้ครับ confirm ให้นะครับ การันตีรถอยู่เงินไม่หายครับ ก็แจ้งไปว่ามาจากช่อง YouTube นะครับ ลองขอส่วนลดดูเลยนะครับ นี่เลยนะครับ สภาพสวยครับ ใครเน้นหาเอาไว้ใช้งานนะครับ 69,000 บาทได้สภาพนี้แบบนี้ไปเลยครับ เอาไปดูแลเอาไปทำใช้กันต่อได้เลยนะครับ ถ้าชอบจริงก็ขอให้โทรเจรจาครับ เน้นให้โทรเลยนะครับ นี่ครับสภาพแบบนี้เลยนะครับ ภายในสวยงามนะครับ Airbag ABS Central Lock ไฟฟ้านะครับ คันนี้ถือว่าครบแล้วครับ ในราคา 69,000 บาทนะครับ เรียกว่าสมบูรณ์สวยงามครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักครับ ประวัติดีรถคันนี้ ลองไปชมตัวจริงดูได้เลยนะครับ สวยครับ ถ้าใครหาเอาไว้ใช้งาน ก็ไม่น่าจะผิดหวังครับ ลองไปชมไปทดลองขับได้ โทรไปเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมครับ สวัสดีครับ